วันนี้คุณโคบเป็นไรอ่ะ
วันนี้ครบเป็นเจ๊ไฝ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอนี่ครบเลยนะเขาต้องใส่ปลอกแขนใส่แว่นใส่หมวกนี่ไง
เจ๊ไฝไม่มีไฝ เติมไฝหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
เติมไฝหน่อย
อะไรเอาอะไรเติม
อุปกรณ์เติมไฝ ไฟเจ๊อาจจะสีไม่ได้ดำมากแต่อันนี้มันเป็นไฟพิเศษ
ไม่เหมือนไม่ได้หรอ
มัน
อ๋อไม่ได้หรอ
ชุดเชิดอะไรมาขนาดนี้แล้วก็เอาให้เหมือน
สนุกเนาะ โอ้โห
<laughs> ชอบเลยเว้ยสนุกที่ผายเลยมาดูนี่ กูให้อินเสิร์ตนิดเดียวอินเสิร์ตซะเยอะเลย
เมนูในวันนี้คือไข่เจียวปูเจ๊ไฝ คำถามคือ กูไปกินอย่างเดียวกูไม่ได้ดูเขาทำเขาไม่ให้ดูก้อนปูสู้เขาไม่ได้แล้วนะปูเจ๊ไฝแม่งคือแบบโคตรพ่อโคตรแม่ปูก็คือปูแบบที่อยู่ในภาคพื้นทะเลอ่าวแปซิฟิกลึกสุดใจ
ใช่ เอาเล่นดิเล่นเล่นไป ดูที่จะยาวถึงขนาดไหน
แป๊บหนึ่งนะอย่าเล่นนานแว่นกดมากเจ็บโอ้ยเนี่ยมึงดูหน้ากู
<laughs>
อ่ะเอาเลยนะไฟมันลุกโชนแล้วตีไข่ก่อน มองไม่ถนัด
ฉันว่าแว่นตาเจน่าจะเป็นรุ่นอย่างดีอ่ะมันน่าจะแบบ
ใช่ไหม
มัน
มันไม่น่าจะกระโหลกกะลาเหมือนที่กูใส่ตรงเนี้ย
อีกนิดนึงก็ไปแทงปลาได้แล้วเนี่ย ดำน้ำแทงปลาได้เนี่ย
กูรู้สึกเหมือนกูต้องหายใจผ่านท่อ มาผู้ช่วย
ครับ
ตั้งเตาเลยค่ะ
ได้ครับ
ใส่น้ำมันเลยนะ
ครับ ปูกันเชียงปูนี้ก็ประมาณ 1,400 ครับ
โอ้โหคราวหน้าถ้ากันเชียงปูมันแพงไปซื้อเป็นฟรีสไตล์ปูได้ไหม
เทียบ
เป็นสองก้อนได้ไหม
บอกแล้วว่าเยอะไปมอสามฟองสี่ฟองก็พอ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึง
อะไร
มาหยอดไข่ให้กูหน่อย หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้หยอดเลยหยอดเลยเร็วเร็ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ้าเจ๊ดูเก้ๆกังๆนะเจ๊
เจ๊อยากปิดเตาแต่ปิดไม่ได้
<laughs>
อ้าว
ยังไงครับเจ๊เจ๊ยังไง
อ้าวอันนี้ได้ว่ะ
ยังไงเจ๊
เฮ้ยอันนี้สวยเลย จริงๆเจ๊ไฝอ่ะเขากินแบบนี้เลยเนาะแต่เราอยากมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสักนิดนึง แต่ตอนนี้ถามนิดเดียวเลยนะ เจ๊ถอดแว่นกับปลอกแขนออกได้ไหมทำน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่าเจ๊แซ่บๆเจ๊คนแซ่บอย่างเรา ก็ต้องตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถามี เอาเหรอ จะความไหม เจ๊ไหน เจ๊
เจ๊หอมแม่บ้าน เดินขาขวิดเลยอะ
เจ๊หอมแม่งเหนื่อยที่หมายวันเนี้ยไม่พอแฮะ หลัง
เจ๊เป็นไร
หลังเจ๊อะ ไม่ไหว แป๊บนึงนะแต่ว่าหน้าตาคือมันก็พยายามจะเป็นทรงกระบอกอะเนาะ ไม่แต่ว่าเราว่านะน้ำมันเยอะไปมันก็เลยแบบหมายถึงว่าพอมันลงไปน้ำมันเยอะมันกิ้งอะ
อืม
มันต้องแบบให้มันแบบติดติดกระทะเพื่อจะได้ปั้นได้นิดนึงไง แซ่บเวอร์ ไปค่ะ จะแหวกไข่ไหน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไข่เจียว
1 2 3
โอ้โห
โหปูทะลักเหมือนเจ๊ไหม
ได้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 
ได้ไหม
ได้เลยได้เลยได้เลย
โอ้โหหอมมากหน้าตาแม้ว่าจะปั้นได้ไม่สวยเท่าเจ๊แต่ว่าข้างในก็คือได้อยู่นะคะ
อืมเสียงก๊อบแก๊บ ไข่เหรอ
เปลือก มึงต้องชิม มึงต้องชิมต้องกรอบกรอบกรอบกูนี่
เฮ้ย ดีเลยดีเลย
ไข่เจียวน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ๊เจินเป็นไงแต่หน้าตาของผมก็คือดูเป็นโรคนิดหน่อยแบบตะปุ่มตะปำนี่ไม่แน่ใจว่าไข่เจียวหรือน้อยหน่า
อืม ของเขา ไม่น่าอย่างไงวะ
เพราะผิวมันอะมันเป็นแบบ
อ๋อตะปุ่มตะปามอ่า
ตะปุ่มตะปำไง
โอเคโอเค กินดีกว่า เยี่ยมอร่อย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 ดีเลยครับ
อร่อยว่ะ คิดว่าถ้าฝึกปั้นอีกหน่อยรูปร่างที่สวยกว่านี้
เพราะเราไม่ค่อยได้ปั้นนะเด็กใช่ไหม
มันจำภาพไม่ค่อยได้แหละ
แหม
เพราะว่ามันแบบ
รายการน้ำดี
เสร็จเรียบร้อย mission complete ค่ะสำหรับไข่เจียวปูเจ๊ไฝ
เย้
คราวหน้าเราจะพัฒนาเรื่องรูปลักษณ์แล้วกันนะถ้าเกิดได้ทำอีกการม้วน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 
การม้วน การม้วนโอเคโอเคโอเค
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อะไรพี่หอม
เดินเก็บไปเลยอ่ะพี่หอม
เดินเก็บของ สำนึกไหมมึงอะ
ไม่